สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้เราก็มาเจอกันนะครับ ในสัปดาห์ที่สองนะครับของการเรียนออนไลน์นั่นเองในวิชาพละศึกษานะครับ จากกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ อของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ พร้อมกันหรือยังครับนักเรียนทานข้าวอาบน้ำพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะครับหยิบหนังสือนะครับขึ้นมา พร้อมเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ดนะครับเหมือนเดิมเลย อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไป รับฟังรับชมกันได้เลยนะครับ อ่ะมาที่หน้านี้นะครับก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับในเรื่อง กายบริหารนะครับประกอบจังหวะนะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับอ่าเราก็ยังมาอยู่นะครับ ใน เรื่องเดิมเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เราไปดูหน้าต่อไปนะครับมาดูกันที่หน้านี้นะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับในเรื่องกายบริหารประกอบจังหวะนะครับ ในเรื่องกิจกรรมเข้าจังหวะนั่นเอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์แรกที่ เราได้เรียนกันไปนะครับก็คือในเรื่อง ท่าทางพื้นฐานของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่อง การเดินนะครับการก้าวเดินต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะมาวันนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยว เราก็จะมาเรียนในเรื่องอ่ารูปแบบนะครับการเคลื่อนไหว ของกิจกรรมเข้าจังหวะกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะแล้วก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับเดี๋ยวเข้าในเนื้อหากัน เรามาดูที่ จุดประสงค์นะครับของการเรียนรู้นะครับในเรื่องนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกในเรื่อง กาย บริหารประกอบจังหวะนะครับสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ พูดในเรื่อง สาระสำคัญนะครับในเรื่องกายบริหารประกอบจังหวะนะครับเป็นการเคลื่อนไหวนะครับร่างกายตามความคิดนะครับ ตามอารมณ์และความรู้สึกนะครับให้มีท่าทางไปตาม จังหวะนะครับได้อย่างมีรูปแบบแผนและขั้นตอนนั่นเองนะครับ ในการ เคลื่อนไหวนะครับกายบริหารประกอบจังหวะอ่ะทีนี้ เรามาดูที่ จุดประสงค์นะครับของการเรียนรู้กัน หนึ่งเลยเข้าใจ มีทักษะนะครับ ในการเคลื่อนไหวกิจกรรม ทางกายนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับ สอง เพิ่มความสามารถ ในการเคลื่อนไหวเมื่อออกกำลังกายนะครับ และสาม ความสามารถในการคิด สี่ ความสามารถในการ แก้ไขปัญหา ห้านะครับ ความสามารถ ในการ เล่นเกมและเล่นกีฬานั่นเองก็คือเพิ่มนะครับทักษะความสามารถนะครับในการเล่นเกมและเล่นกีฬานะครับ หก ความสามารถ ในการสื่อสารนะครับเพิ่มความสามารถในการสื่อสาร เจ็ด สุดท้ายนะครับ เพิ่มความสามารถ ในการใช้ ทักษะชีวิตนะครับ ในการ เคลื่อนไหวนะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ ประกอบจังหวะต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ยังก็จะอยู่ในเรื่องการใช้ทักษะนะครับชีวิตอีกด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปนะครับ มาดูในเรื่องกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับในหัวข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะ เดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันเลย ในหน้านี้นะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็เป็นในเรื่องของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่ากิจกรรมเข้าจังหวะหมายถึงอะไรนะครับกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับก็หมายถึง การเคลื่อนไหวตามความคิดนะครับความรู้สึก และอารมณ์ให้มีท่าทางไปตามจังหวะ อย่างมีแบบแผนและขั้นตอนนะครับทำให้เกิด ความสนุกสนาน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอีกทั้งก็ยังช่วยในเรื่องการกล้าแสดงออก รู้จักการเป็นผู้นำนะครับและผู้ตามที่ดี สามารถปรับตัว ก็เข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับก็จะเน้นไปในเรื่องความสนุกสนานนะครับเพลิดเพลินและก็ในเรื่องสุขภาพนะครับ การกล้าแสดงออก รู้จัก เป็นผู้นำนะครับ และผู้ตามที่ดีนั่นเอง ในเรื่องของกิจกรรมเข้าจังหวะเดี๋ยวเราไปดู หน้าต่อไปนะครับความเดิมนะครับ ตอนที่แล้วในเรื่องในหัวข้อที่หนึ่งนะครับในเรื่องท่าทางพื้นฐานของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับนักเรียนจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในเรื่องท่าทางที่ร่างกายไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับก็อย่างเช่นท่าทางที่ร่างกายไม่ต้องมีการเคลื่อนที่ก็คือการยกแขนยกขานะครับการพับงอเหยียดแขนขา และลำตัวนะครับการก้มเงยศีรษะการหมุนการเหวี่ยงนะครับการบิดแขนและขานะครับอันนี้นะครับก็เป็นท่าทางนะครับ ของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับที่ร่างกายของเรานั้นไม่ต้องมีการเคลื่อนที่นะครับ ไปยังอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับหรือเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าทางที่ร่างกายไม่ต้องมีการเคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวเราไปดู หน้าต่อไปนะครับก็มาต่อที่ข้อสองนะครับในความเดิมของตอนที่แล้วนะครับท่าทางที่ร่างกายต้องมีการเคลื่อนที่นะครับนักเรียนรู้ไหมครับร่างกายต้องมีการเคลื่อนที่คืออะไรนะครับก็คือการเดินนั่นเองนะครับการเดิน ก็คือการก้าวเท้า สลับกันนะครับไปทางปกตินะครับที่เดินที่เราเดินนะครับในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการเดินปกตินะครับสองนะครับมาดูการ ก้าวเท้าชิดเท้านะครับและก้าวเท้านะครับก็คือ การก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับออกไปแล้วลากเท้าที่เหลือนะครับเข้ามาชิดพร้อมก้าวเท้าเดิมนะครับ ออกไปหนึ่งก้าวนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับที่ร่างกายต้องมีการเคลื่อนที่นะครับตามจังหวะ จังหวะนะครับ ดูจังหวะภาพนะที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ การก้าวเท้านะครับ ออกไปข้างหน้านะครับจังหวะที่สองนะครับ ก็คือลากเท้านะครับกลับมาชิดนะครับ และจังหวะที่สามนะครับ แล้วก็ก้าวเท้าเดิมนะครับออกไปหนึ่งก้าวนะครับ ตามจังหวะเลยนะครับ นี่ก็เป็นการก้าวเท้าชิดเท้า และก้าวเท้านะครับ ทำอย่างต่อเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหน้านะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับจากสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือการกระโดดเขย่งเท้านะครับนักเรียนกระโดดได้ไหมครับ กระโดดเขย่งเท้านะครับตามตัวอย่างภาพเลยนะครับ ก็คือการก้าวเท้านะครับเท้าใดเท้าหนึ่งออกไปข้างหน้านะครับพร้อมกับถ่ายน้ำหนักตัว งอเข่ายกเท้ากระโดดเขย่ง ข้างที่เหลือขึ้นนั่นเองนะครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับจังหวะที่สองจังหวะที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกระโดด เขย่งเท้า อ่าและสี่นะครับมาดูตัวอย่างที่สี่กันในหน้านี้ การแตะส้นเท้าสลับปลายเท้านะครับตามตัวอย่างภาพนะครับจังหวะที่หนึ่ง เป็นการก้าวเท้านะครับที่ ข้างที่ถนัดนะครับโดยก้าวออกไปข้างหน้านะครับ สองนะครับเอาปลายเท้านะครับแตะพื้นนะครับ แล้วจังหวะที่สามนะครับเป็นการชักกลับนะครับกลับมา ที่เท้าเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการแตะส้นเท้าสลับปลายเท้านะครับ อ่ะ มาดู หัวข้อที่สองนะครับเมื่อกี้หัวข้อแรกไปแล้วที่คุณครูพูดไปนะครับก็ ในเรื่องท่าทางพื้นฐานนะครับของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับอันนั้นก็ เป็นทักษะเบื้องต้นนะครับในการ เคลื่อนไหวนะครับของกิจกรรมเข้าจังหวะนั่นเองนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับ ในท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับร่างกายที่ เรานั้นไม่ต้องมีการเคลื่อนที่ และ ร่างกาย ของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ ที่มีการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ สองรูปแบบนะครับ ในเรื่องท่าทางพื้นฐานนะครับของกิจกรรมเข้าจังหวะนั่นเอง มาดู ข้อที่สองนะครับในหัวข้อที่สองกันอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ การเคลื่อนไหวของกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ มาดู ความหมายนะครับ การบริหาร ร่างกายตามจังหวะนับเป็นการควบคุม ท่าทางการเคลื่อนไหวให้เป็นไปตามช่วงจังหวะของการนับ ที่กำหนดในหนึ่งท่า ประกอบไปด้วยสองจังหวะ ก็จะมีดังนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะมาดูนะครับในหน้านี้ก็คือรูปแบบนะครับ ท่าทางในการเคลื่อนไหวนะครับประกอบกิจกรรมเข้าจังหวะ หนึ่งเลยมาดูที่ข้อที่หนึ่ง ท่ากายบริหารตามจังหวะ นับสี่จังหวะนะครับตามตัวอย่างภาพนะครับจะมีตัวอย่างภาพให้ดูอยู่นะครับก็คือ ท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมเราก็จะยืนอยู่ในท่าตรงนะครับเริ่มจังหวะนะครับจังหวะที่หนึ่งชักแขนขึ้นมานะครับ ไว้ตรงที่หน้าอกนะครับ จังหวะที่สอง ชูแขนขึ้นไปนะครับ ในแนวตรงนะครับ และสามนะครับ เอาแขนนะครับลงมานะครับ อยู่ระนาบกับหัวไหล่นะครับ จังหวะที่สี่ พร้อมกับมาอยู่ท่าเตรียมนะครับเหมือนเดิมนั่นเองเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูใหม่นะครับท่าเตรียมตรงนะครับ จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม จังหวะที่สี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการ นับจังหวะ สี่จังหวะนั่นเอง อ่ะมาดู ที่หน้านี้นะครับต่อไป ตัวอย่างที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่ากายบริหารตามจังหวะนับแปดจังหวะอ่าเมื่อกี้สี่จังหวะนะครับ นับแปดจังหวะอันนี้แปดจังหวะก็จะมีทั้งหมดอ่าแปด อ่าท่าด้วยกันนะครับแปดจังหวะนะครับหรือที่เรียกแปดจังหวะนั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะ ก็มาดูนะครับ ท่าที่หนึ่ง ถ้าเตรียม เริ่มนะครับจังหวะที่หนึ่งยกแขนนะครับขึ้นมาด้านหน้า จังหวะที่สอง พร้อม ยกแขนขึ้นนะครับ เตะขานะครับออกไปด้านข้าง จังหวะที่สามนะครับ ขา ข้างที่เราถนัดนะครับห้ามตกจากพื้นนะครับพร้อม ถ่ายตัวนะครับน้ำหนักไปด้านหน้านะครับ และ เตะขานะครับไปด้านหลังนั่นเองนะครับค้างไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่หนึ่งที่สอง และที่สามนะครับไปดูจังหวะที่สี่กันนะครับ เมื่อกี้นะครับถึงจังหวะที่สามนะครับจังหวะที่สี่นะครับก็กลับมาอยู่ในท่า ยืนตรงเหมือนเดิมนะครับและทำต่อเนื่องนะครับทำต่อเนื่อง จังหวะที่ห้านะครับทำเหมือนเดิมนะครับยกแขนนะครับขึ้นมา พร้อม ยกขานะครับ ไปด้านหน้านะครับ ต่อเนื่องนะครับไปจังหวะที่หกนะครับโดยขาที่เรานั้น ไม่ตกพื้นนะครับขาของเรานะครับไม่ตกพื้นนะครับ พร้อมยกแขนนะครับ เปลี่ยนขานะครับเมื่อกี้จากขาซ้ายนะครับเปลี่ยนเป็นขาขวานะครับ เตะนะครับไปด้านข้างนะครับค้างไว้ จังหวะที่เจ็ด โน้มตัวนะครับ ไปด้านหน้านั่นเองถ่ายน้ำหนักมาด้านหน้านะครับ พร้อม ยกขานะครับหรือเตะขาไปด้านหลังนะครับจังหวะที่แปด กลับมายืนอยู่ในท่าตรงนั่นเอง คุณครูอยากจะทำให้ดูเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับยืนตรงนะครับ จังหวะที่สองจังหวะที่จังหวะที่ เริ่มนะครับเริ่มจังหวะ จังหวะแรกท่าเตรียมนะครับยืนตรงจังหวะที่หนึ่งยกแขนไปด้านหน้านะครับพร้อมยกขานะครับไปด้านหน้าเหมือนกัน จังหวะที่สอง ยกแขน พร้อมเตะขานะครับยกขาไปด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วนับหนึ่งถึงสามในใจก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับถ่ายน้ำหนักตัวนะครับไปด้านหน้า เอนตัวไปด้านหน้านะครับพร้อมยก เท้านะครับไปด้านหลังนะครับ และ กลับมาอยู่ในท่าเตรียมนะครับเหมือนเดิม ทำอย่างนี้นะครับจนครบ แปดจังหวะนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจังหวะต่อไปนะครับ อ่ะมาดูที่หน้านี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันนะครับอ่าวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมนะครับมาให้เด็กๆอ่าได้ทำนะครับอ่าหรือส่งเป็นการบ้านนะครับอ่าใครส่งมานะครับมีคะแนนให้นะครับภารกิจในวันนี้นะครับภารกิจ Homework นะครับคุณครูก็ขอตั้งชื่อว่า Happy Sport Day นะครับ ภารกิจวันนี้นะครับง่ายๆเลยก็คือให้เด็กๆนะครับ ถ่ายภาพท่ากายบริหารนะครับตามจังหวะ สี่จังหวะนะครับ ดูในวงเล็บนะครับก็คือถ่ายภาพนะครับทีละภาพตามจังหวะนะครับก็คือตามคุณครูเลยนะครับเห็นไหมครับ คุณครูทำไหมครับคุณครูก็ถ่ายภาพนะครับแล้วก็ตกแต่งนะครับให้สวยงามนะครับที่คุณครูตกแต่งไม่ใช่อะไรครับคุณครูถ่าย ตอนกลางคืนนะครับถ่ายในห้องนะครับห้องจะรกหน่อยนะครับคุณครูก็เลยเอาพื้นหลังนะครับยืนอยู่กลางถนนนะครับ มาให้เด็กๆนะครับได้ดูกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่ถ้าเตรียมนะครับจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองนะครับจังหวะที่สามและจังหวะที่สี่เลยนะครับ เมื่อใครทำเสร็จแล้วนะครับก็เอาภาพนะครับมารวมกันนะครับ มารวมกันให้เป็น หน้าเดียวก็ได้นะครับพร้อม ส่งลงในกลุ่ม ไลน์นะครับป .สี่ นะครับที่คุณครู ขึ้น คิว อาร์ Code นะครับ ในข้างขวาบนข้างขวานะครับข้างขวาให้กับเด็กๆนะครับ บางคนก็มีกลุ่มแล้วนะครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้ว ก่อนที่ เราจะส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนักเรียนก็คือ ชื่อสกุลนะครับ ชั้นและเลขที่ของเรานะครับคุณครูจะได้รู้นะครับว่า ใครชื่ออะไรนะครับอยู่ชั้นไหนนะครับทับอะไรเลขที่เท่าไหร่นะครับอาจจะได้ตรวจได้ง่ายนะครับอ่ะส่วนวันนี้นะครับ คุณครูก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วอ่ะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับอ่ะงานกิจกรรมนะครับกิจกรรมของวันนี้นะครับอ่ะตรง อ่ะครูให้เวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับอ่าอาทิตย์หนึ่งในการอ่าส่งงานนะครับ อ่ะ จบแล้วนะครับคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ